มันรีบเข้ายากนะถ้ามี VN
เขาแค่ไม่ให้ บางคนให้ไปแล้วเขาไม่กิน
วี timing แม่งดีเหรอ
แต่บอก
เรา
โดด
บอยแล้วกูเหมือนบั๊ก
ได้ฟาร์ม
โดดแล้วดูรอบๆมั่ง
เราได้ฟาร์มไวเลย
ไม่มีใครดูเลยเหรอวะ หรือว่ามันกด alternate ดูกัน
โอ้ย
โอ้ยรถไม่มีกูชอบ
แต่จริงๆถ้าลายต่ำแบบนั้นอีกอ่ะ
เซอร์เซียไปลงไหนวะ
มันต้องมีสักวันหนึ่งที่สมมติว่าเราไปซ้อมห้องยังไม่เช็คแล้วมันลายต่ำแบบนี้เราต้องลงโนโวซ้อมนะถ้าเราจะเอาจริง
เฮ้ยหัวโค้งมีรถ
ถึงตอน
หัวโค้ง
เจริญเจริญเนาะ
ซ้อมก่อนเปิดลีกแชมเปี้ยนชิพอะถ้าลายต่ำแบบ เราก็ต้องลงให้เขารู้ว่ากูจะเอาอะ
ให้ดูรอบๆแล้วนะ
ทำไมเสียงมึงเศร้าจังวะ
อะไรนะ
เสียงมึงเศร้าจังวะ
กูขี้เกียจพูดไอ้เหี้ยมัน มึงกูต้องพูดแบบพูดเสียงไม่ชัดอะมันถึงจะพูดแล้วไม่เจ็บคอ
เออ
เข้าใจปะ
เข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้ว
มันเจ็บคอไอ้เหี้ยมันพูด
ตองเคโดนแน่
เต็มเสียงแล้วมันเจ็บอะ
กลัว
เราแม่งดีอ่ะไม่มีใครมาไฟกับเราเลยเฮีย คนอื่นแม่งไฟกันยับ
อย่าไฟแล้วมึงก็ด่าเขาไอ้เหี้ย
เออ เขาบอกเรากาก
ตองเคโดนล้อม
เอาไฟแล้วก็แพ้ ไม่ต้องมาหรอก
ตีเดียวเองมาร์คสามกูอะ
เออพายปากแคบเกิน
อ่ะ กูบอกว่าเราไฟเราก็แพ้ แล้วจะมาทำไมวะ
ทำไมไอคอน ทำไมเจเนอเรลไปลงอย่างนั้นวะ เดย์ก็ปกติ อ๋อ เซอร์เซียไปลงบ้านปินโตปกติ
นี่ถ้าตัวแรกน็อกเลยคือจบเลยนะพี่นะพี่ไคไอ ตัวที่ผมโผล่ไปยิงอ่ะ
เอาเลย เดี๋ยวค่อยคุยหลังเกม
ถ้ากูก็วัดตรงๆกับเด็กรุ่นใหม่ได้อยู่นี่หว่ากูยิงสู้ได้นี่หว่าพาย วัดตรงๆ1-1กับเอ็กโซซิตเลยนะเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
อะไร
แล้วไปทำไม่งี้กูขับลงมาช่วยมาดีไง ทำไม่อย่างเป๊ะเลยสัตว์
เนี่ยกูสู้เอ็กโซซิตได้เหรอเฮียกูนึกว่ากูจะสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
มาแล้วเช็คซิ่งมาช่วยแล้ว
กูคิดมาตลอดแล้วว่าเอ็กโซซิตคม
อุ้ยเฮีย
เพ
ไอ้เจม
ราะแม่งยิงเพชรเด็ดกูโหแม่งยิงเพชรเด็ดกูเป็นลูกขนุนนะกูบอกเลยแต่ก่อนอะ
พูดดิ
เพชรเด็ดกูแ
ไอ้เจม
พ้ทางเอ็กโซซิตน้อย
ไอ้เจมตัวเป็นเกมเลยนะเว้ย
ไอเจมบอกว่ามันคือวิธีการดึงเพื่อนให้แบบไม่ผีผามใช่ไหม
โอ้กูไม่
เออ
โอ
ได้พีผ่านเลยเมื่อกี้
้
<laughs> กู
ดึงคอเพื่อนดึงคอเพื่อนไง แต่เป็นการดึงคอด้วยการใช้
เย็ดแม่ดึงกูทีอะตอนเนี้ยของกูโคตรเฮียเลยสัตว์
ไอพาจะเดินเข้าอย่างเดียวเลย กูปาแฟดดักเลย
โอเคมึงเอา stream จบนะแล้วมึงก็ไปย้อนดูนะ
ไล่เคมาเลย
มึงจะเดินแบบไม่มีหลักการอะไอพา
พี่ใครตั้งไหนมีปืนกลบ้างอะ
ต้องเดินแบบมีระดับอ่ะ
แล้วมึงโลกที่อะไรไม่รู้เหลือตัวเดียวไอ้เหี้ยเจอมันโลกที่ผายเลยกูว่า
กูจะปา
ทำไมเขาขับมาลายเดียวกันนะ
โอ้ยที่กูแม่นไปหน่อย
สวย
เอาแล้วนะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อุ้ย
เมจิกไป
เนี่ยคนแม่นมันก็แม่นทุกอย่างไอ้ฮะ
JMG ไปแล้ว ไอสัตว์เวียดนามมึงเอาเกิน UNP มันเล่นตรงไหนวะ
ตอนนี้ฝากเล่นนะเว้ยกูไม่มีปืนเลย ฝากเล่นด้วย
ชาร์เปอร์ไปอยู่ไหนวะ ชาร์เปอร์เล่นลงฟาร์ม เพราะไอ้นี่มันลงสคูล
จะไม่เจอปืนเคาะเลยนะไอ้เหี้ย
ทีอีไปไว
แต่กูหาตอนที่เหี้ยเจมพูดตามไอ้เหี้ยกูก็ว่าทำไมกูรู้สึกรำคาญนะไอ้เหี้ยดีพายมีคนพูดขึ้นก่อน
อ๋อกูพูดคืออ่ะ
เรากับเอจีใครจะมูกว่าก่อน
เรียกว่าทวนคำสั่ง
แม่งทวนอยู่นั่นน่ะ
เหี้ยมันรำคาญเว้ยมันแบบเหมือนย้ำพูดอย่างนั่นแหละเหี้ย
มีปืนแล้ว
คือไอมอนกูเข้าใจไอมอนเว้ยไอมอนมันก็เข้าใจแล้วแหละที่กูบอกไปอ่ะ
แต่เผื่อบางทีกูไม่ได้ฟังกูเลยถามซ้ำไง
ไอมอนมันก็ตอบมึงไปงั้นแหละเออ
กูมี แม็กเทปให้ เอาแม็กเทป
เอากิฟตั้ง ไปเจมรับหน่อยดิไปฟาร์มด้วยกันดีกว่า
เนี่ย คนไม่ได้ฟังแล้วก็ต้องถามป่าวะ
ดีแล้วดีแล้ว
เดี๋ยวพอกูไม่ถามกูไม่รู้มึงก็ด่ากูอีก
เออ
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
โอ้โหไม่เดี๋ยวรอบหน้ากูไม่ถามไอ้สัตว์
มึงแม่งโน
<laughs> เดี๋ยวกูไม่ถามถ้ามึงด่ากูเตะหน้าเลยนะเจอกันเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย มีสายแรงงานมาบอกว่าถ้ารอบหน้าได้ยินในคนที่อยู่ลำถ้าไอ้หมอบอกว่าถ้ารอบหน้าเขาถือแฟลชให้เดินสุดเลยมึงกำแฟลชแล้วมึงต้องเล็งค้างไว้คนหนึ่งนะ
<laughs> ใช่เหรอเขารู้
เออมึงได้ฟรีมึงได้ฟรีเลย
วิธีแก้เจลเหรอ
ได้ฟรีเลยตัวหนึ่ง
โอ้มาเหอะกูยิงทะลุแฟลชด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ขยะโรสเตดอะ กูไม่ต้องขึ้นไปโขบมันก็แพ้กู
เฮ้ย มึงแม่งที่หนึ่งในโลกเลยกูให้มึงเลย
รอบหน้าถ้ากูไม่มีรถแล้วกูเดินไปแอบแซบบ้านเฮี้ยนี่คงไม่มีใครโกรธกูนะ
ไม่ทำไปดิ
ไอสัตว์รอบนั้นกูจะลงคุกมึงไม่ให้กูลง
อะไร
กูต้องเอาบ้างละรอบหน้าถ้ากูไม่มีรถอะ
เอ๊ะระหว่างกูพอขยะเลยตามไปแก
ใช่เหรอ
ไม่กูไอ้ขยะ
มึงไม่มาเล่นอ่ะ
เล่นกูเล่น
แล้วเมื่อบ่ายไปไหนมาวะ
มึงไม่ได้ยินที่มันบอกหรอไอ้เหี้ยว่ามันไปธนาคาร
ไปธนาคารไปทำ
ไม่ได้
เจมส์จอดรอก่อนเจมส์จอดรอก่อน
ไอ้นี่มา เปิดบัญชีใหม่
เนี่ยรวยเกิน
เฮ้ยเหมือนเห็นรถเหมือนเห็น
ต้องไปข้างนอกปิด
เปิดบัญชีใหม่เลยเหรอ
เฮ้ยเหมือนเห็นมีคนขับรถอย่างนี้นะ
ประตูพระจันทร์โคตรเหี้ย
แม่งอ่ะ สวยเจมส์รู้งาน
ไม่มีใครเอาใช่ปะ
อะไร
เอาอะไร
แม็กเทพเนี่ย กูรำคาญผมชิบหายเลยจะแทงตา
เอามาเผื่อไว้ก่อน
เฮ้ยมันตัดลายเราแบบเดิมเลยวะ
ไม่มีปืนเคาะเลยว่ะจอนไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยไม่บอกกูกูบอกว่ามีนี้บ้านนั้น เจมส์มีคลิปทรังปะ
ไม่มีอ่ะ มึงใช้เก็บได้อยู่อ่ะ
No
ไม่ใช้เลยอะนะ
no เออไม่ใช้ก็ได้ปะ ใช้กับไม่ใช้ก็เหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยกู save ไปเปล่าวะ
โอเค
จินวีอีซี่ซาเมล
รถมาป่ะ
ยิงดิ
เอามีคนไปกราฟกูละ
เออมีคนไปมาร์กนัดแบบไป ก็ไปดิก็ตามตัวดีเฮียไปเลย
ไปลายไหน
ลายพาวเวอร์มูด
เอาดีๆมันไปลายไหนเอาที่มึงเห็นอ่ะมึงเห็นไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮียมันแม่งพากูเล่น
มาไปกราฟกูไงมาไปกราฟกูไงกูไม่รู้ว่ามันดักเปล่า
เมื่อกี้มันพาเราเล่นไลน์พาวมูดเหรอ
อ๋อกราฟนี้เหรอกราฟ
เออ
นั้นมีสิทธิ์เป็น SW นะเขาออกไวกว่าเราอ่ะ
ฮะ
SW มันจะมาเริ่มเล่นทางขวานี่แหละ
แล้วไอ้ มันแม่งพาเราเล่นไลน์พาวมูดด้วยเจมส์
เราไปเล่นลายบนนี้ปะ
อันนี้คือลายเพอร์มูดเหรอ
ก็ลายพาวเวอร์มูดไง ก็ลายมอนไงเจอบ่อยอ่ะเหมือนกัน
ลายดักรถเลยที่เฮียพายพากูดักรถอะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยพายไปนู่นเลยน่ะ
เออกูเลี้ยวไง กูจะดูข่าวด้วยแหละเออ
รอยเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเนี่ยเล่นกวนส้นตีนไอ้เหี้ยพาย
ตรงนั้นมีข่าวอะไรให้ดูวะ ตรงนั้นมีข่าวอะไรให้ดูวะไอ้เหี้ย
หน้า
แต่มันขับขี่ไกลเก
ปาดกูปาดหมดอะไอ้เหี้ยิใครเล่น
น เฮ้ยแล้วใครปีนต้นไม้อยู่อะ
ไม่รู้
ฮะรถไหนวะ
รถ คือเราอะรถปีนต้นไม้
เมื่อกี้
เอ้ยเออวะไอ้เหี้ย
แล้วใครปีนต้นไม้อยู่อะไอ้เฮียกูปิดเสียงแล้วไม่สนอะ
อ้าวมาเปลี่ยน
ขับรถแบบชิว
รถโล่งๆอ้าวชนกันอีก
เอ้ยมีคนมายิงเรา
เกือบไปเฮียดีเขาแม่งแม่เสร็จรอ
ตัวเดียตายหนึ่งนะ
47 คนแล้ว
โอ้ยรำคาญแม่
ดีเจเกมมิ่ง
ต้นลอยบ้านยังอยู่เลย
FW วนกลับมาหลังเรา
ลายเฮียนั้นแม่งโคตรเสี่ยวโดนดักเลยเฮียมาร์คขีดไอ้มาร์คสี่อะ
AG ชอบเล่นเขา
ไม่ช่วงแรกก็ต้องเอ้ยเซอร์เซียหมดช่วงแรกก็ต้องฟิตทีมซ้อมจริงจังดีครับ
อ้าวเซอร์เซียโดนเนี่ยวะ
จะไปจริงจังตอนต้นแข่ง อีกทีหนึ่งก็ค่อยได้หลังจากนี้ก็ไม่ต้องจริงจังแล้ว
อ้าว ที่
เอาให้มัน
ชอบสีรถ
อะไรของมึงเนี่ย
รู้ระบบรู้วิธีเล่นก็พอ หลังจากนี้ก็โยนยับยับรีบไปเล่นเกมอื่น
ชอบสีรถ
ว่ามึงจะผ่านไหนผ่านหลุมเหรอหรือว่าผ่าขวา
อะไรนะ
มึงจะผ่าทางไหน
ค่อยๆเช็คดีกว่าจากในเมืองไปอ่ะ
กูเสี่ยวว่ะไอ้เฮียตรงนั้น
อ่า
ค่อยเช็คค่อยๆไปดีกว่าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้น
อะ คือถ้าหลุดไปแล้วแม่งต้องเอาให้สุดอะ
มีเดย์ที่เล่นช้า
เฮียเมืองยังมีรถร้อยอยู่เลยไอ้เฮีย เข้าแม่งเลยแล้วกัน
ถ้ากูทำคอนเทนต์โกนหัวคา stream นี่คนจะดูป่าวะ
ดูดู
หัวเสียจริง
เฮ้ยคลิปตั้ง
ปล่อยบวกเฮียขนาดนั้นวะเฮีย
ไปเถอะ
รำคาญผมจะแทงตาตัวเอง ยางรัดผมมันตลกอะดิพี่จอนยาวขนาดนี้แล้วรัดผมมาโอ้โหโคตรตลก
จอนคลิปแห้งป่ะกูมีให้นะ
เอา
ตอนนี้จอนกูยาวไปถึงคางแล้วอะไอเจมเชื่อกูปะ
ใช่เหรอสุดยอด
เออ ยาวไปถึงคางแล้วอะ
ถ้ากูจอดเข่าข้างหน้าแปะมันจะเดี๋ยวมารับกูอะถ้าไม่มีใครทำให้กูอะ
ไอ้เหี้ยถ้ามีคนก็ตายเหอะ ขนาดนั้นอะมีปะวะไม่น่ามีหรอกมั้ง
มีคนที่เยอะตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยจอน รถร้อยยังอยู่เลยเอ้ยกูขอเปลี่ยนรถร้อยนะน้ำมันจะหมด
เออที่คาดผม
ไปยาวเลยปะ
ไอ้ไนท์จะเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมอไซค์ขับซ้ายกู
ไม่มี
เริ่มริมเลได้นะ
เปลี่ยนรถร้อยแป๊บ
ไปเดี๋ยวมอไซค์ขับซ้ายกูเมื่อกี้
เออเวนี้ได้เวเนี้ยเวบ้าน
มีมอไซค์ขับ
เออ
นี้เนี่ย
ตรงนี้นะ
เริ่มริมเลได้นะทางกูอะ
มีมอไซค์ขับแบบมาคีกูนะ
ไม่เราเล่นลายนี้เลยได้ปะ
ใครจะถึงก่อนเฮียถ้าเขาถึงก่อนโดนดัก
โอเค
เฮ้ยเนี่ยมันขับไปข้างหน้าเรา
สวยสวยอยู่มอน
มันขับไปอย่างงี้มันขับไปอย่างงี้
เอาได้ปะถ้าเจอถ้าจอดหรือที่อะไรก็ตามแต่
มันเข้าไปริมเล่เหรอ
เต็ม
มันตัวแรกหรือเปล่ามันจะไปเอาบ้านตัวแรกหรือเปล่ามอไซค์อ่ะ
ตี้นะ ใช่ใช่
แต่กูไก่มอนไม่ทันเลยนะ
เออกูไม่ได้รีบ
ถ้ามันตัวเดียวมึงทีม2-1ไหวป่ะ
ก็ ยังไม่ชัวร์เลยข่าว
มันเลยไปไกลเลยมันเลยไปไกลเลยมันเลยไปไกลเลย
งั้นเราเอาบ้านก่อนได้เราเล่นแบบนี้สวยแบบนี้สวยมากไป
ไปนู่นเลยไป เล่นขวาแล้วเออสวยสวยสวยเอาหลุมไหมอะเอาหลุมก่อนไหมอะม่อน
เอารถเซฟดิ
แบบ
ไปยึดหลุมได้ก็ดีนะเว้ย
แบบบัวแบบบัว
ไปยึดหลุมก็ดี
เออไปกู
แต่หลุมอยากให้อยู่แค่คนเดียวอ่ะตรง
ไอ้ไนท์รีบส่องข่าวดิ
ไหนวะมาก่อนดิมาสี่มีคนตีกันอยู่
คนเดียวไหวเหรอวะ
เอจีตายหนึ่งเอ
ใช่เหรอ
เอที
จีตายหนึ่งแล้ว
โอ้
เนี่ย
เอจีเหลือเดียวเอ
ตีกันอยู่
เตรียมได้นะ
จีเหลือเดียว
ขึ้นเขาได้เนี่ย
ในบ้านมีนะ
เกมได้นะเนี่ยมันตีข้างบนไม่ได้ตี
เออมันเคมได้
มันไม่ได้ตีหลุมนะ
เอจีหมดเอจีหมด
เห็นคนขับเห็น
มันตี
มันน็อก
รถขับ
ซ้ายมันตีซ้ายมันตีที่จอดรถติ๊ก
สองนะเว้ย
เออซ้าย
หนึ่ง
มันน็อกสองนะเว้ย
ซ้ายซ้ายกูซ้ายกู
เห็นรถขับเข้านะเมื่อกี้
ระวังด้วยเพื่อนบอกมีรถขับเข้า
มีสู้นะมีสู้นะเออ
เช็คดีๆ มีอะไร ขับเลยไปเหรอวะ
มีป่ะ ถ้ามีคุยจะได้กลับไปหาจอน
ไม่มี
ไม่ต้องเออแล้วแต่มึงอะ
เล่นหน้าหลุมนะพายโด
เนี่ยฟีดไม่แม่น
นแจไม่รู้ตัวนะถ้าหลังหลุมอะ
บ้านไอ้บ้านไหนคนเดียวพอปะ
เออ
ไม่ต้องกันก่อนต้องกันก่อนมันชอบมีคนขับทะลุมา
กูว่ามัน ใช่เหรอ
มันค่อยมีคนมันที่เหมือนกันไปบ้านเนี่ย
มึงไปจับมาสามก็ได้เจมส์
ฟีดไม่แม่น
แล้วถ้าไปบวกกันข้างหน้ากู ให้กูขับไปตะเกาเข่าข้างหน้าได้นะถ้าว่ามึงเล่นกันโซนครบแล้ว
รถมารถมาหากู ไปวะไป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 
ถ้าเล่นข้างหน้ามันทำอะไรมึงไม่ได้พาย
โอเค เมื่อกี้เอจีหรืออะไรตายวะ
ไหนไหน
กูไปหาดูแถวมาร์คสามได้มั้ง
เมื่อกี้เอจี
อะไรนะ
กูไปหาดูแถวมาร์คสาม
อย่าเพิ่ง รอให้เคลียร์หลังก่อนได้ไหมอ่ะ
เออ
อย่าเพิ่งรีบทำอะไรไว้ตอนเนี้ยแล้วมึงจะออกจากบ้านทำไมเนี่ย
กูน่าจะมาเติมทันอยู่เออไม่กูอยู่แถวนี้กูได้มา
แล้วจอนมาเอาคลิปแท่งก่อนดิ
ไม่เอาไปเก็บไว้ก่อนเจมส์
เสียรถฟรีไหมเนี่ยมาเล่นมุม
มี
เอ
มึงมาหลัง
มอนได้
คนมาจอดตรงนี้แล้ว
จีหมด
อยู่สิ
ให้โดนวงก่อนตรงเนี้ยอันตราย
นะเว้ยไอ้ ไอมอนไอมอนมึงได้ยินใช่ไหมพักสี่กูอะ
หลุมนี้
ได้ยินที่กูบอกมานักนั้นอ่ะ
เออ
ไอ้ติ๊กหนึ่งยิงฟรี ยิงฟรียิงฟรีติ๊กหนึ่ง
หน้ามึงแค่คนเดียวอะ
ป่วยถ้ากูมีคูณไก่มันตายแล้วไอ้เหี้ย
สองตัวสองสามตัว
แล้วเขายิงกูทำไมเนี่ย
เจมส์โดนอะไรอ่ะ
โดนตรงไอมอนน่ะยิง นี่กูไม่ได้ยิงมึงมึงยิงไอมอนนี่ยิงกูทำไมเนี่ย
เปหน้าเขามีสิทธิ์ตีกูนะเว้ย
เออกูเซตบ้านแล้วกูโซนบ้านแล้ว
มันคือตี้อะไรที่ซัดเอจียู ตี้เวียดนามใครวะ ก็ยูเอ็นพีป่าวะกูไม่จำชื่อไม่ได้ที่ซัดเอจีอ่ะ
บ้านเรายงออกเลยดิ
ดูเรื่อยๆนะติ๊กหนึ่งอะ โหมันตั้งใจกันจริงวะเนี่ยเฮีย26 คนวงสองอ่ะ
ช่างแม่งเถอะเราเล่นเข้าปลาตอนท้ายเกมเอา
มันไม่ได้ยิงเลยดิเฮีย เล่นพับลิกยังได้ยิงเยอะกว่าเลยอ่ะตรงๆเลย
เยอะหน่อยห้องสุดท้ายละเกมท้ายละเอ้ยวันท้ายละ
ฮะเกมไทยก็เฮียแล้ว
ไม่เหรอไปกินชาบูอ่ะ เอาร้อนกี่เกมอ่ะสามเหรอ
แค่พื้นมากนี่
เล่นอย่างนี้นะเล่นขึ้นเฮียนี่นะทางนี้นะถ้าเราเคลียร์แล้วอ่ะ
ตีไปฮะโอเค
ขวาอาจจะกลับมา
ตรงนี้ไม่เล่นได้ปะวะมาร์คสอง
เอ้ยมาหากูคนหนึ่งดิใครก็ได้ไอเจมอ่ะ
ไม่ได้หลุมติ๊กหนึ่งก็ได้นี่หว่า
เดี๋ยวกูไปเองกูไปเอง
หลุมติ๊กหนึ่งก็ได้นะเพื่อนถูกปะ
หลุมอาจจะมีนะเว้ยมันมีตัววนมาไอมอไซค์อ่ะไอไหนอ่ะ
ไอ้พายถ้าสมมติเราทิ้งแล้วไปเล่นติ๊กหนึ่งแล้วเราค่อยเล่นวงท้ายก็ได้นะเพื่อน
หลุมมันตีกันอยู่ FW เหลือ2มั้งเหลือไม่ก็เหลือ3อะ
ติ๊กหนึ่งอะนะ
ปักสี่อะเออ
ใช่เหรอ
เคลียร์จากบนเขาสวยกว่าปะไอ้มอน
เอองั้นเคลียร์บนเขาดีกว่าถ้าบนหลุมมีคนอยู่แล้วอะ อันนี้คือข่าวชัวร์ใช่ไหม
ระวังข้างบนนะไอเจม เออ
เออ
กูมันคือมอไซค์คันแรกเว้ยแต่ไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหมอ่ะ มันเอ้ยมันทำอะไรวะเจ้าเหรอ
ขับวนไปไหนวะ
อย่าเพิ่งหมดตัวรอมาทิ่มเลย
เจ็บแม่
ทิ่มปะ
กู พอกูปะเนี่ย
ทิ่มไมมอน
ไม่
เอาไง
ยิงเลย
ผ่านแล้ว
มาแล้ว
ที่ขวาตัว
ขับกลางถนนไปอ่ะ
เจมมันจอดขวาเจม ได้ยินไหมน่ะ แท็กซี่อ่ะ
มันแยกกันเล่นเหรอมันแยกกันตีเหรอ
กูไม่รู้ว่ามันจะเปิดเราเปล่า
มันวนมาหากูป่ะเนี่ย
มันจะเปิดว่ากูเนี่ย
ไหนมึงเอาไอ้ตัวที่มันขับมาไหน
เนี่ยเสียงรถขวาเนี่ย
ตัวไหนอะไหน
ขับไปไกลเลยขับไปหลุมนี้นั่งกูดูอยู่
เอ้าแล้วมันแยกกันทำไมวะ
ขับไปหลุมมากูมันไม่ได้แยกมันนี่มันเล่นมากูมันเล่นมาสาม
มันแยกกันขับวะไอ้สัตว์ มันขับแยกกัน
แยกไอ้สัตว์
ขับขึ้นไปทางนี้ตัว
ข้างบนเรามีใครบ้างวะตอนเนี้ย
ไม่กี่รถแม่งจะพังกันด้วยเฮีย
ตรงเนี้ย
อ๋อไหนมันไอ้พายมันขับลงอย่างนี้แล้ว
จอหน้ายิงชิบหายเลย
ลงไปรวมแล้ววะ
เออมันไปรวมมาสาม
เหมือนจะขับลงไปรวมไอ้เหี้ยที่ล้ำว่ะ
มาสามมันกด มาสามมันกดได้นะเว้ยเฮียข้างบนเรามีตรงไหนบ้างวะไอ้พาย
ข้างบนเราเล่นได้ไหมเนี่ยบนหัว
เออ
เล่นได้พอเล่นได้อยู่ค่อยๆแปะเคลียร์มันนวดมัน
เดินตีไปอ่ะ
รีบมาให้ถึงก่อนมันอะ
ใกล้สุดคือตรงไหนอะแถวป่าเราอะ รู้ป่ะ
ก็ UMP ป่ะแถวเสาอะ เกมต้องระวังซ้ายนะเว้ย
นี่เราเคลียร์หลุม
เราต้องเช็คบนหัวก่อนนะ
เกมระวังซ้ายนะกูบอกไว้ก่อน
เช็คบนหัวก่อนนะเคลียร์บนหัวนะ
เจอละ
ไม่กลับเลยไปไกลเลยมอนไม่มีคน
ตรงนี้จอดได้ไม่โดนจอดยางไม่โดนเหี้ยเลยนี่หว่าสวยอยู่เนี่ยจำไว้ด้วยนะ
เออ
หลุมนี้ก็ไม่มีคน
แนวต้นไม้มันบังบ้านให้หมดเลย
เดินไปข้างหน้าก่อนได้ปะ
เฮ้ยตรง
เดินเล่นได้ด้วย
ให้กูเดินมา
นี้เราไม่มีคนเลยนะตรงมาร์กกูอะ
เดี๋ยวกูเดินไปข้างหน้าให้ก่อน ออกขวาเลยก็ได้นะพาย
ตรงนี้สวยสวยสวยแบบสวยเลยอ่ะ
อย่าขวาเยอะ
เดี๋ยว
เหี้ย
เจมส์กับสักคนหนึ่งได้ปะอ๋อพายมึงจะไล่ซ้ายใช่ไหม
เออไม่กูไม่ไล่กูจะดู
งั้นเจมส์ค่อยๆเดินหน่อยแป๊บนึงไม่ทัน
เออ
เนี่ยถ้าเดินมาแล้วรอปิดตรงนี้ได้สวยเลยตบหลังมัน
ระวังงูเจมส์ อย่าเพิ่งกระโดด
ช็อตอย่างเงี้ย มันได้ยินเสียงปืนป่าววะตรงนั้น
ไม่เห็นใครเลยว่ะเพื่อน
เหมือนไม่มีเลยเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงปืนแน่เลย
แต่ก็ไม่กล้าไปไกลอ่ะ
ไม่อยากแปะไกล เห็นมีปะ ดูที่สองไว้ดิ
เช็คดิเหี้ย
ใครมีคุณไกลบ้างไว้เฮียอันนึง มึงใครมองเห็นไหมมาสองมองไม่เห็นเลย
มาร์คไหนมาร์คสองมีคนเอ้ยมาร์คสอง
เหี้ยถ้าขึ้นมาตรงนี้เร็วหน่อย
ก็ได้ให้
ไม่รู้มาร์คสองไม่รู้
กดได้
ถ้ามา
วงสวย
เนี่ยค่อยๆเล่นได้
สองไม่มีเราเล่น
วงสวย
วง
ค่อยๆเล่นได้
มาสองได้ด้วย
สวยแล้วเราเล่นแค่โซนนี้
เฮ้ยไปบล็อกขวาก่อนไหมไอมอน
กระดึบเนี่ยเราค่อยกระดึบเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้มึงท้ายอ่ะ
เออไปบล็อกไปเดี๋ยวกูไปบล็อกหลุมนี้เองไปบล็อกหลุมนี้ก่อนดีกว่า
<coughs> มึงอย่าเพิ่งไปได้ปะหลุมเฮี้ยนี่ยังไงเราก็ได้เว้ยติ๊กหนึ่งอ่ะ
หลุมจำเป็นเหรอวะ
เผื่อมันกดมาเผื่อมันยืนมากดเราไอ้เหี้ย พร้อมออกได้อยู่
ถ้ามันกดจริงๆก็คือดีกับเราอ่ะเราก็ค่อยค่อยเขา
เออ แล้วมึงเล่นตรงนึงกันเลยสามสองสามคนเดี๋ยวกูดูเนี้ยเดี๋ยวกูเติมทันอยู่
หรือมึงไปอยู่ไว้คนหนึ่งเวลามึงเอาตัวรอดได้ใช่ไหมล่ะถ้าอยู่ได้ก็ไปเลย
เออก็เดี๋ยวกูหนีมาเลยถ้ามันมา
มันจะทันไหมล่ะ
พายปล่อยก็ได้นะไว้ตรงนั้นอ่ะกูดูได้
ทัน
ไปเลยไปเลยถ้าหนีได้ไปเลย
พายปล่อยได้เลยกูดูได้ไปดูที่หาที่อื่นเลยมึงอ่ะ ดูได้หมดเลย
อยู่ไหนอะ
ทางที่
กูรอช่วย
มึงดูอ่ะ
เออรู้แล้วแล้ว
รอไอ้พายมันรอช่วยเผื่อมีคนมาเล่นทางบน
มีรถมาได้ยินไหมเนี่ย
ปล่อยไม่ได้ไอ้เหี้ยเราต้องรับเขา ไล่มันไปขวา
รถอยู่ไกลว่ะเจไม่ใช่วะนึงนะ
รถกูก็อยู่ไกล
รถอยู่ของกูน่ะ
เจมรถอยู่ไกลว่ะต้องมารถ
เออ
กูว่าไอ้นี่มาตีแน่เดี๋ยว ต้องฟังเสียงด้วยโอ้วิ่งกลับไปหมดเลยจังหวะ
เดี๋ยวว่าคันหลังให้มึงคันนึง มึงเอาคันไอ้พายไปเลยอ่ะ
ไทมิ่งแล้ว
คันใกล้มึงอ่ะให้พายเอาคันนี้เอา
เสียงรถขับมาปะวะ หรือเสียงอะไรวะเนี่ยเชี่ย งงที่ผ่าไอ้ยมีเสียงรถขับมาอยู่ด้วยมากู
อะไร
สวย
เจอเปล่า
ไม่พอได้อยู่
ตัวเดียว
มี
เฮ้ย
เออ
อีก
มีตัวไปไกล
เพื่อนใหม่
เจ็บเลยบ้านต้องหาเราเข้าได้อะ
พายขึ้นมาทางซ้ายอ่ะพาย
เจ็บแล้วพาย
ยี่นี่ตายวง
ตัวไกลเจ็บมากตัวไกลเจ็บมากตัวไกลเจ็บมาก
น็อกแล้ว ตัวไกลน็อกแล้วตัวไกลน็อกแล้วเหลือตัวขับรถไอ้นายเจ็บมากตัวขับรถอะ
เฮ้ยกดหน่อยกดหน่อยกูจะเอายัง
เจ็บมาก
น็อก
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เออ
เฮ้ยเหลือขวาบนหัวกูวะเนี่ย
เหลือแค่บนหัวเหลือแค่บนหัวบนหัว
โอ้ยโดนล้าไทมอน
บนหัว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 กู
มั่งกูซ้ำไม่ทันนะเพื่อน
หัวกู
ปล่อยได้ป่ะม่อน
ต้นไม้แถวต้นไม้ล่าสุดแถวเล็กหนึ่ง
ปล่อยได้ไหม
เฮ้ย เราปล่อยไม่ได้อ่ะเอา
นวดมันก็ได้ไม่
ปล่อย
ตรงๆป่ะ
ปิดดิ
ไม่คือเล่นยื้อก็ได้นะเว้ย
แต่เราก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เออ
โอ้ยซ้ำให้มันไม่ทันโทษดิ
ขับรถไปดีกว่ามาขับรถไปดีกว่า
เราจะไม่ได้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอเราจะไม่ได้มาร์คสองไม่ใช่เหรอ
ใช่เราจะไปเล่นมาร์คเหงามาร์คหนึ่งพวกนี้
เอองั้นเราก็ปล่อยมันไปเลย
ทำไมเราไม่เคลียร์มันอ่ะ
ไม่แต่มันจะมากัดหลังก็ดิมันเล่นหลังได้หมดเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
แล้วเราก็อยู่เนินนี้ไว้คนหนึ่งเนินเห็ดอะไปอยู่เห็ดก็ได้คนหนึ่ง
ไม่ ไปก็ไปหมดเลย
ไม่เออ
เออ
ถ้าจะมาก็มาหมด
ถ้ามันเดินมามันก็ต้องโดนกด
เราต้อง ไม่เรา
บ้านนี้
อยู่บ้างดิ
ต้องให้นายดูป่าวะ
SW ไม่ครบ
ใช่ใช่ใช่จอนครบเราได้
ต้นไม้พอจะมันจะบังอยู่นิดนึงนะ
ดูบนเขาอ่ะนาย
มันไม่โดนหลังกดแล้วว่าตรงนี้
ตรงนี้ก็อยู่ได้ปะ
แต่ต้นไม้มันบังกูนะกูดูได้ไม่ทั่ว
ม่อนมาตรงกูเดี๋ยวม่อน
เข้าใจอะ
เอารถปิดบนเขาหลังเราอะ
ใช่
SW บ้านเนี้ย หลุมเพี้ยนนี่ตรงนี้ก็ว่างนะเว้ยเหมือนจะว่างนะกูไม่เห็นรถ
ไม่ต้องดูแล้วกูดูได้
กูไม่เห็นนะกูไม่ค่อยเห็นคนนะตรงนี้
เขาหลังไอ้พายดูได้หมดเลยเหรอ
มันไม่ลงลายเราหรอกไอ้เหี้ยมันลงเห็ดเออมันจะเล่นตรงนี้
มันลงเห็นอยู่แล้ว <coughs> หลุมมาร์คสามจอเล่นได้เหรอ
น่าลงทางไอมอนวะ
มันไม่มีคนอ่ะ
โอเค
มันเล่นได้เหรอมันโดนบ้านหรือเปล่า
นั่งจอดรถตรงเนี้ยแล้วปิดบ้านอ่ะ
มันต้องจอดเสร็จนี่หรือเปล่าเพื่อปิด
ตีบ้านได้นะ
อย่าเล่นเลย
ไอ้ไนท์ต้องรู้ข่าวบ้านออกอะตอนเนี้ย
สอง ระเบิด
มันทุนระเบิดจริง
เฮ้ยฟังกู บ้านออก
บ้านมัน
เออ
ออกไปไหนอะ
ขับไปรวมฝั่งนู้นเฉยๆเปล่า
มันออกไปไหนรู้ปะ
เออมันอาจจะไปรวมฝั่งนี้
มันขับไปรวมแถบมันขับไปจอดติ๊กหนึ่งเฉย
แถวเนี้ยไม่มีคนเลย กูขับ
มีอีกเวหนึ่งนะเว้ย
ๆออกก็เฮียแล้วมันขับไปจอดติ๊กหนึ่งเฉยๆฟังดิ
กูเขาตีแล้วก็กูบอกอยู่
เออ
เวียนหนึ่งก็ต้องไปเล่นแถวเนี้ยแถวมาร์คสอง
มี ไม่แป๊บนึงนะ
ตีบ้านได้
มันจะมีเดินเล่นตรงเนี้ยถ้าเราจะเดินเอาคิวนะ
ตรงเนี้ยมาร์ค
เนี่ย
ตายแล้วนี่
สองนะ
ตายแล้วเนี่ย
ไอคอนิกตายแล้วนี่
น้องชูพิงกี้
อ๋อชูเป็นไอ UMP อยู่มาร์คสี่
เฮ้ยกูเดินกูแอบเนียนตีบ้านได้เนี่ย
ทำไมเราไม่วนเข้ามาวนตีบ้าน
ถ้าพวกมึงไปแปะตรงเนี้ยแล้วกูอยู่ตรงนี้ได้ปะมันจะได้ปะวะ
ตีบ้านสองคน
ตีบ้านไหมกูก็อยากตีบ้านเหมือนกันนะพายมันง่ายกว่า
และแอบหลอยอะ
มันตีบ้านง่าย
แต่วงหน้ามัน
มันไม่โดนแจ
สุดอะ
งั้นเอางี้
มอ่ะพาย
แล้วมาร์คหนึ่งมึงเป็นไงอะมอน
งั้นให้จอนเดินไปชิดได้ปะ
ไม่เดี๋ยวกูขับรถจากเครื่องไปมึงค้ำให้หน่อยเดี๋ยวมอน
พักหนึ่งมันโดนกดอ่ะมันเล่นอะไรไม่ได้โดนบ้านระเบิดด้วย
กูออกได้อยู่ มันค้ำให้หน่อยมอน
ทำอะไรวะ
ลองดูลองตีว่า
แต่กูออกได้กูออกได้
ลองตีบ้านดีกว่ามันเหลือ14 คนแล้ว
เพราะกูไม่ค้ำนะกูไปด้วยเลย
กูจำได้เลยว่าถนนพวกนี้มันโดนเคาะหมดเลยมันโดนแจม
ไม่เหมือนจอดได้อยู่อะไอ้เหี้ยจอดปิดบ้านนะ
แต่เราเดินตีแม่งจะยากไปวันบ้านเฮียเนี่ย
ลองไปดูเมื่อไหร่ม่อนดูได้นะ
เงียบก่อนดิเหมือนเขาขับออกเนี่ย
จอนคลิปแท่ง
ขับดับเครื่องเฉยๆเขาไปรวมฝั่งนู้นเราเล่นอยู่ฝั่งบ้านเราได้เข้าใจปะ
ทิ้งละกูทิ้งไปแล้วจอนคลิปแท่งหน้ารถ
เราเล่นอยู่ฝั่งบ้านเราได้นะ
เราออกวงหน้าก็ได้เอารถเก็บก่อน
อยู่โกดัง
เนี่ยเราเอารถไปตรงมาร์คสองก่อน
ติ๊กหนึ่งคนหนึ่งแล้วจอดตรงแถวกูได้นะเว้ย
เออ
แล้วก็สโมกปิดเป็นทางเอาอ่ะรอแค่วงเดียวเพื่อน
ไอ้จอนมาเคลียร์ก่อนได้ปะเผื่อมันยังเงียนอยู่ในนี้
โอ้ยเจมเดินล่อนยังวะเหี้ยทำเหี้ยเนี่ย
กูลงรถไอ้เหี้ย มาเคลียร์ก่อนได้ปะบ้านเนี้ย
ไปดิ
ชั้นสองก่อนเลย
ล่าสุดเขาอยู่โกดังติ๊กหนึ่งกูนะเขาน่าจะเล่นอยู่แทงถาบเนี้ย
อาจจะเหลือไม่ครบอะไรไม่ได้วิวบวกหนักตอนแรกอะ
สองคนนำต่ำแล้วอ่ะสองคนนำต่ำนะที่กูรู้อ่ะ
ไม่ กูดูไม่ทำเหมือนกันฟรี FW
เห็นสองคนนำต่ำอ่ะที่ยังรอดอยู่เอาตรงเอาแค่นี้เลยอ่ะ
ไม่มี
เอเวลอยู่กลางวงตรงนี้มั้ง
เฮ้ย ไม่ไอ้เหี้ยเอาจริง
ใครก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยสองคนนะเอาง่ายๆ
ถ้ามึงได้บ้านนี้จริงอะพวกกูไปเถอะกูไปตรงนี้ได้ไม่โดนพวกมึงด้วย
มันจะโดนบ้านติ๊กหนึ่งหรือเปล่า
อยู่หน้าต่างตรงนี้เลย
โดนนะเว้ยมุมมันไม่ได้สูงขนาดนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยนั่นเล่นตรงนู้นเลยไอ้เหี้ยนั่นเล่นตรงมาร์คกูเลย
น่าเล่นมาร์กอะไร
มาถึงไอ้เหี้ยนั่นมาร์คสามอะมาเล่นอยู่
อ๋อไอชูพิงกี้อ่ะนั่นแหละไอติ๊กสาม
เออ
อยู่บ้านนั้นสองตัวเลยบ้านแดงสองตัวเลย
ทำให้ได้อยู่พายถ้ามันยิงมึงแต่ตอยพายสวยอยู่
อย่าโดนระเบิดพอ
ไม่ใช่ว่ะอยู่บ้านนี้ตัวหนึ่ง บ้านมาหนึ่งกับบ้านมา
เฮ้ยแต่ไอ้พายมันจะเดินมาเอามึงมากู มาติดปะวะเออมาสาม
ทางชูพิงกี้ทางมาร์คสามอภัย
เออกูระวังอยู่เราต้องปิดบ้านก่อนถ้ามึงจะเล่นอย่างเงี้ยกูรอปิดบ้าน กู save แล้วลอง ยังมาเล่นยากละมันน่าโยกว่ะ
เฮ้ยมันขยับว่ะมันขยับสองตัวไปแล้ว
เออมันเล่นยากแล้ว ออกมาออกมา เรามาเคลียร์ไอ้ตี้ชูบิกี้ปะง่ายดิเคลียร์ฝั่งขวาไอ้ฝั่งเราอะ
ถูกมึงต้องไปเคลียร์ฝั่งนี้
หน้าเราเลยนะเว้ยไหนอาจจะ
เห็นแล้วกูเห็นตัวแล้ว
ถ้ามึงเคลียร์ฝั่งนี้ได้เล่นง่ายแล้ว
บ้านเล่นได้เล่นไปก่อนนะฝั่งที่มันออกอะเออ
กูอยากเล่นบ้านไปก่อนเนี่ย
หาบ้านสูงๆสักหลัง
มั่นใจใช่ว่ามันออกมาแล้วอ่ะ
กูเห็นมันออกสองตัวเลยอะ สองคันอะ
ต้อง mark เลย
มันอยู่อย่างนี้นะพายอยู่ประมาณตรงนี้แล้วก็
เนี่ยรอเทียทอนตี
mark เลย
FW มึงลงไปตีนี่
อยากไปเล่นหินเหรอมันแป๊บนึง
มีใกล้กว่านั้นอีก
2 เมตรอันนี้ตัวไกล ขับ ตก
สวยม่อน
บ้าน มึงขับใครเล่นบ้าน
ว่า
mark สองค้ำอย่างงี้ได้ปะ
ไอเจมอะ
กูเล่นกูเชื่อไม่มีรถสี่คันเลยนะ
กูถ้าได้สวยจัง
หน้า FW ตีอันนู้นแล้ว
ขวาไอ้นี่ตีไปแล้วไม่รู้นะ ธีรทร
ต้อง
นายไปคัด
อยากให้ทำอะไรสักอย่างวะ
ขวายิงพี่เจมขวายิงพี่
พายกูอยากเดินซ้ายอ่ะเพื่อนเดินเนียนได้อยู่
เดินทางไม่ได้เดินทางไม่ได้ เดินขับข้ามเลยมึงไปผมดิ
มันตีกันอยู่เพื่อนมันตีกันอยู่
คนละตี้ไม่ใช่
เหลือจ้าโมเมนต์คนเดียวนะ
เดิน
เออตรงรถอะอยู่ตรงรถแดงเลย
อยากลองเอาไก่อะพาย
โอ้เนินมันสวยนะ ไหนรู้แล้ว
ระวังแค่ตี้ใกล้ๆพวกมึงอ่ะตอนเนี้ยไอ้เจม
ไป
ต้องน็อกระเบิดดิ
ดูได้ปะ
ยังไม่ได้ดูดิ
แป๊บนึง
สองคนนี้เดินตีนี้ได้นะเนี่ย
เมื่อกี้กูยิงอยู่ด้วยเดี๋ยวกูดูให้ ตรงนี้เลย
โอ้เฮีย มันไม่รู้ด้วย
มันสโมกว่ะ
ตรง mark อะอยู่ตรง smoke อะ
กลับมาเติมแล้วเอาไม่ได้แล้วเนี่ย
จาระเมนหมดละ
จังหวะที่ตีขวาตีกันเราปิดได้นะเว้ย
หมดแล้วตีขวาตีเสร็จแล้วตีขวาสี่คน
เออปิดไม่ได้แล้ว
เราไม่น่า
กูงูไปได้ป่ะพายครับไม่หน่อยเหรอ
ไอ้ตีขวามีเอ็กโซซิต มีโรซิเตะเห็นชื่ออื่นปะ
พายกูงูไปแล้วพาย
มันกลับมาเติมนะเว้ยมึงต้องระวังเออ
ได้ยินกูป่ะ
อะไรนะนาย
เออแต่มึงแต่กูจะอยากกูจะนอนนี่
มึงงูมึงต้องระวังเองอ่ะ
เออ
ว่ามีอยู่สองตัวหน้ามึงอะชูพิงกี้อะ
สาม
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มีสาม
สามใช่ไหมโอเคแสดงว่าสามสาม
มีตัวไกลตัวหนึ่ง
อยู่ mark กูด้วยตัวหนึ่งอะหลังหินเลย
ปล่อยกูหน้าปลาระเบิดมันได้ป่ะ
หินเล่นได้ด้วยมอน
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยรถก็อยู่ในวงปะวะ
เอาเป็นฝั่งไปไหมอ่ะ
อยู่มึงซูมแมปก็ดูก็
ต้องเคลียร์พวกเนี้ยแล้วค่อยไปปิดกับธีรทร
ใช่เราจะได้ทั้งแถบเลยเกียร์ซ้ายได้เนี่ย
โอเค
เทียทอนจะมาแจมตอนมึงไฟกัน
มันไม่เล่นเรามารอ
เดี๋ยวกูไปแปะหินได้
ตีมันรู้
เฮ้ยเรากูได้ปิด
ก่อนนะเว้ย
timing เมื่อกี้ผ่านเลย
รู้ที่
ไอ้
ถ้ามีกูบอก
เล่นเลยเจมส์
มอนให้กูไปแปะหินให้ปะ
ว่าหน้าปิด
เดี๋ยวกูเล่นช่วยเพื่อนก่อน
มาแล้วหน้ามึงเลยไหนกูรอให้
เดี๋ยวกูเล่นแปะหินให้
มึงรอปลาระเบิดนะมีระเบิดปะ
ปาไปแล้วหมดเลย
เนี่ยธีรทร
แปดท้ายๆนะ
หน้าใกล้ไอ้ไหนเลยนะเว้ยไอ้บอล
ก็จะอ้อมมา สวยเจม
เรือทอนได้ทั้งแถบนี้เลยนะ
มุมเจมสวย
เออมันได้มันโดนรอหมดแล้ว
เจมอย่าโดน
ต้องห้ามล้มเลยว่ะไฟนะ
ไหนวะไหน
หน้าใกล้เลยมันเอารถมาจอดเลยประมาณนี้ประมาณนี้เออ
ปะหน้าใกล้เลยประมาณตรงนี้
เฮ้ยมอนมีเน็ตปะ
มี
ลุมเน็ตกับกูปะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงรถมึงเจอรถเขียวมึงกระโดดเห็นปะ
มาเห็นอ่ะ
ลุมเน็ตกู เอานะ
มาไปขวาเรา
โดดซ้ายโดดซ้ายโดดซ้าย
อยู่ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย กลับขวากลับขวา
สมองปิดสมองปิดก่อนนะป้าสมองปิดไอ้นี่ก่อน
มันรถไม่เนินหลังอะ พี่ทีทอนจะทำอะไรวะจะตีเหรอ
มาใกล้ยังวะ
เกมอย่าเพิ่งเปิดจุดไว้มุมมึงโคตรสวยเลยวะ
กูแฟดให้สองลูกนะไหน
มันรู้แล้วมุมไอ
มันอยู่นี้เลย
มัน
เจม
สอง
มาร์คกูเลย
รู้มาแล้วนี่เล่นเลยเล่นเลย
ลูกแล้วเราเดินได้ป่ะเพื่อน แฟ
เดี๋ยวแล้ว
มาร์คกูมีตัวหนึ่งเจม
ดเยอะๆเนี่ย แฟดเยอะแล้วเนี่ยแฟดอีกเนี่ย
มาร์คกูมีตัวหนึ่งระวังโดนนะ
แปดตัวมันแปดตัว ไปตัวไกลตัวใกล้ยังมีอยู่นะ
ปิดตัวใกล้ก่อนดี
มันน็อกหนึ่งมันน็อกระเบิดหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
โอ้โหโดนระเบิดทีละทอนด้วย ทุบได้นะตรงเนี้ยเดี๋ยวข้างกลับ
กูยิงให้ไม่ได้เลย
มาใกล้
ต้องกลับแล้ว
จะบอกเติมมาเติมมาหน่อย
สวย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือแค่ทีละทอนแล้ว
มาร์คกูตัวหนึ่งไอเจม
เฮ้ยมันเดินข้ามมันเดินข้ามมากู
มาร์คสี่ ไหนย้ายมาข้ามไหน
สวยเจม
มากูเจ็บหิน
อ่ะฮะ
ยืนฝั่งนู้นจ้า
หน้ากูตัวหนึ่ง
สวย
มึงระเบิดให้ฟังระเบิดก็จบแล้วเจมรอบหน้า
ให้กูเนียนอยู่กูเนียนอยู่ใจเย็นใจเย็นเลย
หินเจ็บมาก
พวกมึงเล่นเวเซฟไปก่อนเนาะ
มีขวาตัวหนึ่งอะเจม
ตรงนี้กูมีตัวหนึ่งนะ
ฝ่าย
ประมาณตรงนี้
มันอยู่อย่างนี้
เจมสองคนแล้ว มึงเอาตัวฉีกซ้ายคือจบเลยเว้ย
มันอยู่อย่างนี้กราฟกูจุดละตัวเลย
มึงต้องเอาตัวฉีกซ้ายก่อนอ่ะ
เออมึงเปิดให้เจ็บได้ป่ะมาร์คสามอะไอ้พาย
กูเดินไม่หายไหนไม่ได้ว่ะแป๊บนึง
พายมึงเปิดมาร์คสามเจ็บเดี๋ยวกูเอาให้
พยายามอยู่ พยายามอยู่กูพยายามดูอยู่
เออกูได้ยินแล้ว
อยู่ในสโมกอ่ะโหเอายากว่ะเหี้ยเนินถนนก็เห็นมาแล้ว
เอาเดินเราไม่ได้เลยต้องรอต้องรอมันวัดตัว
มีสโมกเหลือเปล่า
หมดแล้ว
กูย่องแมวนึง
เจมมึงจะโดนนะเว้ย
ไอ้พาย
ใช่กูจะโดน
มันมีเวเดียว ขับรถเคไมช่วยเฮียเจมส์แค่นั้นจบแล้วให้เจมส์ค้ำให้เวเดียวแล้ว
เออเอาเข้ามาเนี่ย
เออได้
โอ้โหไม่มานอนอยู่มานอนอยู่
ต้องไหนเจม
ขวามึงอะขวามึงเลยเนี่ย
ตรงมาร์ค แถวๆนั้นน่ะแถวพะโมเมื่อกี้
กูถึงบอกต้องขับรถเคไม ยังไงก็ต้องเอาเวนี้เว้ยยังไงเราก็ไอ้นี่แล้วเสียเปรียบอะ
ต้องเอาเว้ย
เจมส์ปั๊มเลยนะ
ออกมา
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ดาวแล้ว
ฝั่งกูน้องหนึ่ง
ต้องไหนเจม
แถวหินแถวพะโมอะ
เนี่ยช้าสมอง
เฮ้ยกูค้ำไม่ได้หรองั้นอะ
เห็นหน้า
เฮ้ยหัวรูดหัวรูดปั๊มยาอยู่
เห็นหน้ากูปะ
ติดหน้ามึงเลย
ใช่ใช่เลยหินหน้ามึง
ไม่คนละตัวนะที่เจ็บอ่ะหน้ากูอะเจ็บ
นายต้องเดินแล้วนาย
เจ็บวันที่เจ็บ
กูยังว่าไม่รู้
เฮ้ยมันโดนยิงโดนใครยิงไม่รู้
โดนไอ้เจมยิงนี่แหละ
เจ็บไอ้นี้ไปอะ
โอ้โหไกลๆอีกไอ้เหี้ย
ระเบิดสองลูกน้องอยู่ในเกมรอบหน้าไอ้เหี้ย
โห
เออ